สวัสดีจ้าพี่น้องไคซ่ากะหายไปหลายมื้อเนาะพี่น้องค่ะทำงานและกะมัวแต่ต้อนรับแม่อยู่จ้าแม่มาเที่ยวสวีเดนเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นวิดีโอที่อันลูกกับอันพ่อใหญ่เลาไปรับแม่อยู่สนามบินเนาะจ้ากะถ่ายบรรยากาศมาให้ชม นี่หลานก็รอรับยายรอนานกะ ไปถามเพิ่นถามเขาว่าโอ้ย เฮาน่าสิถามคนที่เขาออกมาก่อนนะว่าเห็นยายเฮาบ่คนโตเตี้ยๆผมหยิกๆน่ะเพิ่นว่า
ยาย Ser hon oss? นี่ไงแม่
นี่ขอบคุณคุณน้ำพานี่ คนสวยนั่น ผู้ซอยยาย
มันนะให้มันยายให้ยายเร็ว
ขอบคุณค่ะ
มันดาครอม มันดา
จ้าขอบคุณ
ย่างกุ้ง พายายกินเมียงเนาะฉลองต้อนรับคุณยายพี่น้องนี่ กำลังย่างร้อนๆเลยจ้า กะน้ำจิ้มถั่วพี่น้อง น้ำจิ้มถั่วแล้วก็จะมีเส้นข้าวปุ้น
ก็เพื่อคนหนึ่งเขากินด้วยนะนั่นแหละมาลงเลย
นี่ปลาหมึกก็มีพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
ยายกำลังเฮ็ดเมียงอ่ะ
นี่
เออแม่ เอาอันนี้กุ้ง ซอสลาดเนาะ ซอสลาดแม่ยานเพชร <laughs> ยายยานเพชรอ่ะแม่
อ้าว
แซ่บป่ะแม่ ถูกใจคุณยาย ยายได้กินเมียงกินเมียงต้อนรับยายพี่น้อง เมียงกุ้ง อันนี้อีหลาก็ได้กินปลาหมึก เฮ็ดแล้วก็มากินเค้กเด้อพี่น้องนี่เค้กบักพร้าวเค้กบักพร้าวไข่สาเฮ็ดเมื่อวานไว้ต้อนรับยาย แซ่บอุ่นน่ะฝรั่งยกนิ้ว <laughs> ฝรั่งยกนิ้วฝรั่งแซ่บคัก <laughs> อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยฝรั่งว่าอร่อย นี่ต้องสัมผัสยายก่อน ยาย ยายกินเมืองกุ้งแซ่บบ่แม่เออ่
แซ บแซ่บ
แซ่บ
กินแล้วอิ่ม
กินเมี่ยงกุ้งแล้วก็มากินของหวานเนาะ
มากินของหวานล้าง
กินเออกินเค้ก
ปาก กินเค้กเค้กก็อร่อยแซ่บนี่
แซ่บแซ่บบ่แม่ เค้กมะพร้าวอ่อนนะ
เค้กมะพร้าวอ่อนอร่อยมาก
เค้กมะพร้าว
อืม
ยายสอบยายมาพักผ่อน
อืม
ประทับใจวันแรก เป็นยังไง บรรยากาศสวีเดน
อากาศด
ยายี
ไม่ร้อนไม่หนาว อากาศดี สบายเย็นสบาย
เดี๋ยวมื้ออื่นวันหยุดเฮากะไปย่างถ่ายคลิปเนาะแม่เนาะ
อืม
ยายยกนิ้ว <laughs> ยายยกนิ้ว
อร่อย
อร่อย
ยายก็บ่ได้เฒ่าปานนั้นดอก
เอ้ยว่าเฒ่าตั้งที่เขาก็ยังลนได้ยาย
ไม่น่ะ
อ่ะ <laughs> ยาย <laughs> ถ่ายวิดีโอก่อน
ย่างไปหาออกกำลังกาย
<laughs> ยายไปไหน
ไปเดินเล่นออกกำลังกายเที่ยว
<laughs> หายางชมวิวนะแม่เนาะ
ชมวิวทิวทัศน์
<laughs>
<laughs> อากาศดีดี
ไปพี่น้องอากาศเย็นดีสบาย
อืม
ฮ้อนแต่ว่าบ่ฮ้อนเอาคือบ้านเฮาเนาะ
อืม มีแสงแดดแต่ว่าบ่ร้อน
เออ <laughs>
ลม
เออ
เย็นสบาย เดินลงภูนี่ เดิน
โอ้เพิ่นมีแหวนใส่ตัวนี้
<laughs>
แหวนเพชรซะด้วยนะ
เออ
นี่ร้าน นี้มีลิเขาไปเบิ่ง ลดราคาเฮาไปเบิ่งปะนี่ จึงเนี่ย
มันดากอะ ร้านนี้
<laughs> ไปชั้นล่าง
อืม
<laughs> ยาย <laughs> วันนี้วันหยุดพายายช้อปปิ้ง <laughs> ได้แล้วทุกคน
อืม
ยาย <laughs> อันนี้ชุดชั้นในก่อนปะไปจ่ายตังค์
ได้แล้วอืม อืม
ยายเหนื่อยไหม
อืม ไม่เหนื่อยอืม
<laughs> ช็อปแล้ววันนี้ยายได้อะไร
อืม เสื้อ ชุดชั้นใน
<laughs> แล้วก็ได้เสื้อตัวหนึ่งเนาะ
อืม
ช็อปซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวสิ้นเดือนมาช็อปใหม่ ซื้อ ช็อปแล้วก็มาซื้อกับข้าวนะยายอยู่ร้านกับข้าวอีกาแม็กซี่
อืม อืม
<laughs> หมดแกง ซีตา
อืม อืม
ซีตา
<laughs>
<laughs> ยายมวนนะยายเนาะ
อืม มันอืม
<laughs> มาพักผ่อนของแท้ด้วยนี่
อืมได้เดินเออ
กินข้าวเสร็จแล้วก็มาหายางออกกำลังกายอากาศดีดีพี่น้อง
อืม
อากาศดีแห้งเนาะยายชอบเนาะยายเนาะสดชื่น
อืม อืม อืม
คุณยายเก่งมากเลยนะนั่งเครื่อง11ชั่วโมง
อืม
ตื่นเช้ามาคุณยายเดินสูดอากาศบริสุทธิ์เฉย
Du och mig.
อ้าว เออ อันละ ก็ไปซื้อกับข้าวไง เดี๋ยวจะให้ดูว่าได้อะไรบ้าง นี่พุ่นพี่น้อง สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ FF
Vad här?
นั่น ซื้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยหาแต่แนวซื้อ
แกบอกว่างพอละเอียงเนี่ย
Air cooler.
Air cooler โอ้ยหนอปะนี่ก็เป็นของที่ได้เนาะแม่ เพิ่นเอาแต่ของกินมาให้ลูกหลายพี่น้องก็บ่ได้สุสนในอิหยังมา เสื้อผ้าก็บ่ค่อย
Nej men satan, den var draglig.
ได้ น้องซื้ออันอีหยังบักสตรอเบอรี่สวีเดนมานี่ กิโลละ99ครูนูพี่น้องเอ้ยนี่หน่วยบักแดงบักแดงเลยเดี๋ยวจะให้คุณยายชิมเด้ออ้าว
อ้า
คุณยาย
ว
เป็นไดแม่แซ่บบ่หวานอร่อย
หวาน
อืมแซ่บ
อร่อย